เนี่ยครับ เนี่ยครับ เจอนะครับ ขี้มันครับ เนี่ยครับ ขี้ไก่นะครับ ตัวนี้ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงที่มันนอนนะครับ เนี่ยครับ ต้นข้างหน้าเนี่ยมันขันทุกวันเลยนะ ประมาณเช้าๆ นะ ประมาณ 6 โมง 7 โมงครับ ขันไม่หยุดเลยนะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่ครับ สวนข้าวโพดนะครับ มาต่อไม่ยากนะแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นร่องนะครับ แล้วก็ดักกับดักไม่ยากนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ มันจะนอนต้นนี้ครับ มันจะขันตรงนี้ครับ แถวๆ นี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่มันนอนนะครับ พาไปดูนะครับ ครับ นกเขาบินไปแล้วครับ เนี่ยครับ ถ้าเราจะดัก เราจะดักตามร่องนี้ครับ ร่องที่มันเดินนะครับ เนี่ยครับ ตามร่องนะครับ เดี๋ยวเราก็จะวางลำโพงไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะดักข้างล่างนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ เดี๋ยวจะดักให้ดูนะครับ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยนะครับ มันขันทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพานั่งดูนะครับ เนี่ยครับ มันน่าจะนอนต้นนี้นะครับ เพราะว่าเห็นขันทุกเช้าเลยนะครับ เนี่ยต้นนี้นะครับ เป็นไก่ป่าตัวผู้ตัวเดียวนะครับ นะครับ ที่มันขันอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวต้องดูตรงที่มันขี้ไว้นะ เพราะมันจะนอนที่เดียวนะครับ ไก่นะครับ เวลามันนอนนะครับ เนี่ยครับ ต้นนี้ครับ ขันทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดักนะครับ ใช้ลำโพงเปิดนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูต่อไก่เลยนะครับ เนี่ยครับ ต่อช่วงนี้คือโดนแน่นอนครับ ช่วงหนาวๆ นะครับ ไก่กอนี้นะ เพราะว่าเช้าๆ นะ ผมมาได้ยินเสียงมันขันตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นสวนข้าวโพดนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เป็นข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับ ข้าวโพดไก่นะครับ ดูครับ แบบข้างนอกนะครับ ดูครับ ดูครับ รอยกระแตเข้ามากินนะครับ เนี่ยครับ เต็มเลยนะครับ พวกกระรอกนะครับ เนี่ยครับ ทุกฝักเลยข้างๆ นะครับ เนี่ยครับ ดูครับ เนี่ยครับ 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 พวกกระรอกกระแตเข้ามากินครับ เพราะว่าฝั่งนี้จะเป็นกอไผ่นะครับ ตรงข้ามมันจะเป็นสวนยางนะครับ เนี่ยครับ ขันตรงนี้เลยนะครับ ไก่ป่านะครับ เดี๋ยวค่ำๆ มันอาจจะมานอนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ เนี่ยครับ หมายตรงนี้ถือว่าเด็ดเลยนะครับ ไก่น่าจะอยู่โซนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ขันตรงนี้เลยนะครับ มันขันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาต่อนะครับ เนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนยางนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นสวนยางพารานะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวว่างๆ ผมจะพาลูกกรดมายิงนะครับ คลองนี้ครับ ถ้าใครที่ติดตามก็จะรู้นะครับว่าผมมายิงคลองนี้ประจำเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็ไม่ลึกมากนะครับ คลองนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเอาปืนลูกกรดมานั่งยิงนะครับ เนี่ยครับ ต้นนี้ก็นั่งได้นะครับ เนี่ยครับ นั่งต้นนี้ครับ ยิงนะครับ ยิงวางล่างนะครับ เนี่ยครับ เพราะว่าคลองนี้ปลาเยอะนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมาดูทั้งหมายยิงปลาแล้วก็หมายต่อไก่นะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆ นะผมเนี่ยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต่อนะ เดินไปต่อ มันมากินข้าวโพดนะผม เนี่ยครับ ตัวนี้น่าจะเป็นกระแตหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยครับ น่าจะเป็นกระแตนะครับ เข้ามากินนะครับ เนี่ยครับ ถ้าดัก ดักไม่ยากเลยครับ เนี่ยครับ มันจะไต่มาตามเครือไม้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ไก่จะอยู่บริเวณนี้นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นต้นนี้ยิงนะครับ เนี่ยครับ ขึ้นต้นนี้ก็ได้นะครับ ยิงปลาช่อนนะครับ แต่ว่าน้ำน่าจะลึกพอสมควรนะครับ ต้องมีคนมามุดนะครับ เนี่ยครับ ไก่ก็จะนอนอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามนะครับว่าจะได้ตัวไหมนะครับ นี่ครับ ไก่ตัวเมียนะครับ แต่ยังไม่เห็นตัวผู้นะครับ น่าจะนอนอยู่ต้นนี้ครับ เพราะว่าตอนเย็นๆ ผมได้ยินมันขันตัวนี้ตลอดเลยนะครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้อยู่ข้างล่างนี่สองตัวนะครับ นะครับ บินไปนู้นตัวหนึ่ง แล้วก็บินไปฝั่งนู้นอีกตัวนะครับ นะครับ มีเสียงกระรอกร้องนะครับ ตรงนู้นครับ มีเสียงกระรอกร้องนะครับ เสียดายมากเลยนะผมเนี่ยครับ ฝั่งนู้นนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ แต่ว่ามันจะขันอยู่นี่ครับ มีหลายตัวนะครับ ไก่นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอยที่มันกินข้าวโพดนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ รอยที่มันมากินข้าวโพดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นแบบนี้เอากับดักมาดักก็ได้นะครับ เนี่ยครับ มันกินข้าวโพดตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ดูนะครับ ไก่ป่านะครับ ในสวนข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลำโพงมาเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยครับ หมายที่เราจะพามานะครับ หรือไม่ก็หักข้าวโพดไว้ก็ได้นะครับ หักข้าวโพดไว้ตรงนี้นะครับ ให้มันกินตลอดนะครับ ได้ตัวนะครับ เนี่ยครับ มันน่าจะนอนอยู่ต้นนี้นะครับ ไก่ป่านะครับ เนี่ยครับ ถ้าดักก็จะดักแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเปิดลำโพงนะครับ เนี่ยครับ ช่องนี้ก็ดักได้นะครับ แล้วก็บังช่องนี้ไว้นะครับ เนี่ยครับ บังแล้วก็เปิดลำโพงไว้ตรงนู้นนะครับ ให้มันเดินเข้ามานะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดักนะครับ คลิปหน้านะครับ ตอนนี้ก็ไปซื้อเชือกมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะเดินลงไปแบบนี้นะครับ ไก่นะครับ มันมีตัวผู้ด้วยนะครับ นี่ครับ มันน่าจะนอนนี่นะครับ เพราะว่าผมเห็นมันขันตอนเช้าทุกวันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับ แต่ว่าเมื่อกี้ไก่ตัวเมียบินไปสองตัวนะครับ แต่ยังไม่เห็นตัวผู้นะครับ ตัวเมียอยู่ข้างล่างนะครับ เนี่ยครับ ครับ ป่าข้าวโพดก็น่าจะ 30-40 ไร่เลยนะครับ นะครับ ยาวไปถึงนู่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดักนะครับ คลิปหน้านะครับ